มาดูกัน มื้อนี้วันที่ 11 เมษา 68 มาผึ้ง ผึ้งอยู่ในกล่องเลี้ยงไว้ ได้ขวบปีแล้วนี่ รังที่สองของปีนี้ บ่ทันเอา แต่ว่าผึ้งเข้าหล้า เข้าเดือนมีนาหลาย ซุมเข้าก่อนหนอนผีเสื้อเจาะหมด หนอนผีเสื้อเจาะไป 10 กว่าฮัง ปีนี้ <laughs> ผลผลิตนี่ต่ำ เหลืออยู่ประมาณบ่ถึง 10 รัง คิดว่าสิได้จั่งซี้ นอกจากนั้นก็หนอนเจาะหมด เดี๋ยวนี้ยังเข้าใหม่อยู่ก็มี บ่รู้ว่าสิเอาเก็บเกี่ยวเวลาใด คอยเบิ่งไปเรื่อยๆ รังที่สอง เอาสิดำเนินการตัดรวงตัดรังไปเนาะ เอาให้เบิ่งกันพอส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามชม